คนที่กล้าให้คุณยืมเงินไม่ใช่เพราะรวย แต่เพราะว่า 1. เขาเชื่อใจคุณ ต่อให้เป็นญาติสนิทหรือเพื่อนรัก เขาก็จะไปยืมเงินให้แน่นอน ถ้ารู้สึกว่าคนคนนี้ไว้ใจไม่ได้ การที่เขาให้คุณยืม เพราะเขาเชื่อมั่นว่า คุณจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง และไม่เอาความสัมพันธ์มาแลกกับเงิน 2. เพราะเขารู้ว่าเงินคือของสำคัญ แต่คุณสำคัญกว่า คนบางคนเก็บเงินทั้งชีวิต เพราะไม่เชื่อใคร แต่เขาเลือกให้คุณยืม เพราะความเป็นเพื่อน ความเป็นพี่น้อง หรือแม้แต่ความเป็นคน สิ่งเหล่านี้มันมีค่ามากกว่าเงินในบัญชีเป็นไหนๆ 3. ที่เขาให้ไม่ใช่เพราะเขาไม่ลำบาก บางคนให้ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เหลือ แค่เขาไม่พูด ไม่แสดงให้เห็น เพราะเขารู้ว่า เวลาคุณขอยืม แปลว่าคุณเดือดร้อนจริงๆ และเขายังมีแรงช่วยเหลือได้ เขาก็จะไม่หันหลังให้